เป็นไง
ปลาหมึกเบิดโตเลยไหม
อร่อย มัน ตอนไงเทละไอ กินให้เบิดนะผู้ยานกินบ่เบิดนะผู้ยานบ่อิ่มนะ <coughs> เอาหมอบ่คะ หมอมาต้มบ่คะ
ควนท้องเรามันเผ็ดหรือเรากินน้ำหรือมันเป็นไง ทำไมเรากินดูเหนื่อยเหนื่อยอ่ะ
ทำไมเราอิ่มเร็ววะ ต้องกินน้ำทุกแก้วเลย
เรากินน้ำเยอะหรือเปล่าเราถึง
ใคร request เยอะๆกินให้หมด ส้มตำบ่แซ่บบอกว่าแตนไปตำให้เกมไหมนะไป
มันแซ่บอยู่
มันแซ่บอยู่ใช่ไหม
แซ่บอยู่ด้วยนี่ เผ็ดแต่นัวโอเคเลย
กินปลายังไม่หมดตัวเลยเจ
เดี๋ยวก่อนเรื่อยๆเนี่ยแต่อย่างเงี้ยไม่โอเคเหรอ โอเคนะ
โอเค
ที่ไหน
เนี่ยพัน
ที่ไหน
อนันตา แต่ว่ามัน ต้องไปดูราคาดีๆอ๋อนี่ไง ไปไหนกันไปด้วย อ่ะอ๋อ พี่บุตร พี่บุตรไปกลับสกลหรือยังวะ10 คน 16,000 คนละ1,600
ไหนมันเป็นแบบไหน เขาเรียกอะไรอ่ะ
การ
โฮมสเตย์เหรอ
แพ
แพ
โฮมสเตย์ต้องอยู่บ้านเดียวกับคนเขา
อะไรนะ
โฮมสเตย์อยู่บ้านเดียวกับคนที่เขาอยู่อยู่แล้วแล้วเราไปอยู่บ้านเขา
หรอ
โฮมสเตย์
มันได้วิวอย่างนี้เลยนะ
อืม
วิว ก็คือถ้าเข้ารีสอร์ทแล้วไม่ต้องออกไปไหนเลยเพราะว่าเขามีเครื่องเล่นแล้วก็มีแพเปียกมีอาหารเย็น แล้วก็อาหารเช้าพร้อมเลย
น้ำพริกปลานึ่งเราอยู่ไหน
ไม่มีอยู่ไหนอะ
ก็นี่เลย
อ๋อเราไม่ได้ซื้อมา ไม่ได้ตำ
ไม่ได้ตำ
เห็นพี่บอกว่ามีหนูนึกว่ามี
ไม่ได้ตำนะ
อ๋อตำราดอันนี้แล้ว
จิ้มมันไม่ได้ไม่ขม
น้ำจิ้มเปรี้ยว น้ำจิ้มอันนี้อร่อยด้วย
เขาใส่อันนั้นปะขี้เพี้ยปะ
ไม่ใส่
ไม่ใส่อันนี้เพียอันนี้มีเพีย
ถ้วยนี้ใส่ ถ้วยนั้นไม่ใส่ ถ้าใส่มะนาวเขาจะไม่ใส่ขม
ใช่เพียดี ใส่ดี รู้จักขี้เพียอีก
โอ้
น้ำไม่ได้นะแต่อิ่มแล้วจุกแล้ว
แล้วพี่พวงเพิ่งกินน้ำเนี่ย
เออเรากินไปหลายแก้วแล้ว
ไม่ค่อยกินน้ำ
เออ
หนูว่าเราอิ่ม
อืมอร่อย
หนึ่งนะว่าพี่พวงกินน้ำหลายๆเนี่ย บ่อยากแค่หนึ่ง <laughs> อยากบ่อยากก็กินน้องวะ
อืม
บ่อยาก
เพื่อสุขภาพ
อยู่ข้างในกินยาก
มันกินไม่ยากหรอกไม่ขี้เกียจออกมาเยี่ยว ขี้เกียจออกมาเข้าห้องน้ำ
ถ้าหนูอยู่ข้างนอกหนูกินทุกชั่วโมงเลยนะ
เหมือนต้องบังคับกินนะหนูก็ไม่ค่อยได้กิน
ใช่
แต่ถ้านึกขึ้นได้ก็เออมันจำเป็นก็กินอะไรเงี้ย
กินข้าว เหมือนกินแล้วออกเลยอ่ะพี่ประมาณนั้น
อ๋อชั่วโมงนึงยังไงมันก็ต้องออก
จริง
เดินปุ๊บปวด
แต่กิน
ก็กินข้าวขึ้นไปอ่ะก็ปวดเลย
เดิน ย่างดูก็ยังอายน้อง ก็สิมาไม่เท่านี้ย่างยังกระโดดกระเดีย
ไม่ได้หรอกเราอายุเยอะแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าถ้ากินน้ำเยอะๆมันจะทำให้เลือดไม่ข้นแล้วมันจะสูบฉีดดี
มันทุกอย่างอ่ะน้ำอ่ะ
ก่อนไปกินข้าวเข้าห้องน้ำ กินข้าวกลับมาเข้าห้องน้ำ ไม่ถึงชั่วโมง
ก็เราไปกินน้ำเลยนะ
โอ้ยขี้เดียดูเหี่ยวยังกระดอกกระเดียวสนุก ขนาดใกล้ห้องน้ำเนี่ยยังไม่ค่อยอยากมา
ก็ตื่นพูดถึงก่อนเข้าพอต่องไอ้นี่พอเปิดคอมเปิดอะไรปุ๊บเสร็จพี่ก็ไปเข้าห้องน้ำแล้วเพราะว่าเรากิน
ตอนเช้า
กินตอนเช้าใช่ไหม ตื่นมากินน้ำเลยปะ
กินแต่ไม่กินเยอะ
เขาให้กินแบบเยอะเลยอ่ะ
13 อึกแก้วหนึ่งอ่ะต้องกินให้ได้อะตื่นมา ก่อนที่จะแปรงฟันนะ
น้ำขวดหนึ่งอยู่บนห้องอ่ะกินอาทิตย์หนึ่งแล้ว <laughs> ไม่หมด
โอ้ย
กินน้ำน้อยมากพี่อ่ะ
เหรอ แต่ก่อนก็กินแต่ก่อนก็กินน้อยแต่พอได้ฟังเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็รู้ว่าเออน้ำมันมีแต่มีประโยชน์ใช่ไหม
รู้อยู่ว่ามันมีประโยชน์แล้วไม่อยากกิน
แต่นั้นน่าจะกินเยอะ
กินเยอะ กินจนแบบให้จุกไปเลยอะแล้วหนูก็จะปวดท้องเลย ตอนเช้าอ่ะ
ตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำก็สิจิบเรียกจิบอะไรอย่างเงี้ยเรียกกินเถอะเรียกจิบน้ำ
ถ้าเขาบอกว่าถ้าเกิดเราหิวน้ำอ่ะคือร่างกายขาดน้ำ
อืม
ถ้าถึงขั้นเราหิวน้ำอ่ะคือมันขาดแล้ว
เออ อืม
อืมให้เขาให้เรากินตั้งแต่ยังไม่หิวอ่ะ
อืม
ถ้าหิวอ่ะขาด
คือบ่อยากแท้
ร่างกายมันขาด
<laughs> บางทีกินกาแฟมาแล้วไม่กินน้ำเลยนะ
เหรอ
แต่จริงๆถ้ากินกาแฟมาเขาอยากให้กินน้ำต้อง
พอ
ล้างคอ
กินน้ำเออเหมือนมันอะไรสักอย่างอะ พี่เห็นไหมที่เรากินกาแฟแล้วไม่กินน้ำมันสั่นอ่ะ
แก้วน้อยอ่ะบ่เคยกินเบิดจักเที่ยแก้วน้ำ
มันสั่น
แต่พี่อยากกินอะไรนี่ว่ะอยากกินแบบกาแฟแบบกาแฟเพียวๆอ่ะกาแฟดำอ่ะเขาบอกมันมีประโยชน์
ใช่
กินได้ไหมล่ะ
แต่พี่กินไม่ได้ ยังไม่ได้ลองแต่เป็นคนกินกาแฟ
กินได้พี่เก๋กินแล้วร้อนอ่ะ
เหรอ
อืม
น่ะมันน่าแบบ
มันก็มีช่วงหนึ่งที่หนูกินอ่ะก็
มันมี
ทำได้แป๊บนึงโหยหาแต่ลาเต้
ไม่ใช่พี่เป็นคนพี่ไม่กินกาแฟไงแต่กินกาแฟแล้วมันใจสั่น
กินแล้วพี่ต้องกินน้ำ
มันสั่นอะนะ เหรอ เออนั้นเดี๋ยวพี่จะลองเขาบอกว่ามันมีประโยชน์
มันมีประโยชน์มากกาแฟดำอย่างเดียวนะ
เออ
ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่นมอะไรกาแฟดำเลย
พี่เห็นขนาด พวกที่มันเป็นเทรนเนอร์ออกกำลังกายอะขนาดมันก่อนมันออกกำลังกายมันจะจิบกาแฟดำนะ ก่อนมันออกกำลังกาย
กาแฟดำมีประโยชน์ กาแฟนมมีโทษที่เรากิน
ทั้งนมทั้งน้ำตาล
แม่น
คอฟฟี่เมตอีก
เห็นไหมที่เขากินละอเมริกาโน่กันอ่ะก็ดี
อเมริกาโน่
ส่วนเราเราอยาก
มันเย็นมันกาแฟดำแต่เย็นอ่ะพี่เก๋
อ๋อ
พวกคนผอมๆรักสุขภาพเขาจะถือกาแฟดำกันกินกาแฟดำ
คน คนที่เขารักสุขภาพนี่เขาแบบว่าโอ้โหเขากิน clean แบบ clean จริงจังเนาะ อาหารเขาเนี่ยโอ้โหโหน่าเบื่อว่ะ เห็นอาหารเขาแล้ว อกไก่อย่างเงี้ยโอ้โหแล้วเป็นคนที่ไม่ชอบกินอกไก่
แต่รูปร่างมันลีนไงมันสวยมันโอเค
อืม
เราทำไม่ได้หรอก ขาเบียดแล้วตอนนี้
เมืองผู้สาว ไอ้เก๋ไม่มี TikTok เนาะ ไอ้นี่ก็ไม่มี สาวๆแก้ผ้าใน TikTok เยอะมาก
โอ้เองเขาชอบดูอยู่
อัน
แซว
ยกทรงปิดหัวนมไอ้นี่ก็ปิดรู
อืม
เห็นแคมข้างๆ
แต่แคมเขาก็สวยอะนะ
สวย สวยอยู่แต่เสียดายเสียดาย ดูฟรีอะไม่รู้ได้ตังค์ไหม
เอา
แจกดูฟรี
ได้ตังค์คือยอดวิวยอดดูเยอะ
เดี๋ยวมันก็ได้ปะ
โอ้โหได้บ่ได้แต่ว่าแบบเสียดายอะ
ไอ้อะไรนะเจนนี่อ่ะท้องคลอดยังไม่เท่าไหร่เลยลูกมาเต้นมาอะไรแล้วเนาะ ไม่กลัว กลัวมันสะเทือนมั้งหรอวะ
ในหมดถ้าสดชื่นเหรอ
เออ
มันถึง2 เดือนหรือยังวะ
อุ้ยเพิ่งคลอดเองไม่ใช่หรอ
น่าจะประมาณ2 เดือนนี่แหละคิดว่า
อ๋อเทิงน้ำเทิงเขาทองสิแตกเลย
กินเข้าไปแตนกินได้บ่อ้วนกินรส
ก็ไม่ได้กินอะไรเยอะนะพูดถึง ตอนเดินตลาดก็หิวโซเลยนะ ไส้กรอกมาสองลูกว่าจะไปกิน
เห็นไหมบอกแล้วว่าอย่าเพิ่งกินยิ้ม
ระหว่างรอ ไม่ก็กินไม่เท่าไหร่เนี่ยกินหัวกับท้ายไปสอง
อันนั้นเอาขึ้นมากิน
อะ
ไม่ใช่
อะไร
เงาะเอาขึ้นเงาะขึ้นมากิน
อุ้ยมีแตงโมอีกนะ
เอามากินไป
เอาแตงโมมากิน
เอามีดไม่มานั่งอีโตไม่มานั่ง
พี่พวงนั่นแหละวางยาหนู
มันไม่เผ็ดเลยได้เก๋พี่ไม่ได้รู้สึกว่ามันเผ็ดเลยนะเนี่ย
ไม่หนูเผ็ดว่ะ
สมควรแก่เวลาแล้วลาแล้วด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แต่นคือไหวงานแต่ว่า
<laughs>